สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้มาพบกันอีกครั้งกับช่อง Crypto Stock Thailand ช่องสไตล์พอดแคสต์ที่จะมาอัปเดตทุกข้อมูลเกี่ยวกับการเงินการลงทุนในรูปแบบต่างๆและในวันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องราวเกี่ยวกับหุ้นต่างๆว่ามีข่าวอะไรกันบ้างแต่ก่อนที่จะไปฟังกันนั้นรบกวนช่วยกด Subscribe ให้ช่องเราด้วยนะคะเพื่อที่จะได้ไม่พลาดข้อมูลดีๆที่เราจะมาอัปเดตให้ฟังกันแบบที่เพื่อนๆไม่ต้องอ่านและถ้าพร้อมกันแล้วหยิบกาแฟมานั่งจิบให้สบายใจแล้วเรามาเริ่มกันได้เลยค่ะ ข่าวหุ้นที่เราจะคุยกันคือ SPALI หรือบริษัทศุภาลัยจำกัดมหาชน นายประทีปตั้งมติธรรมประธานกรรมการบริหารของบริษัทศุภาลัยจำกัดมหาชนพูดถึงแนวโน้มของตลาดอสังหาริมทรัพย์ในปี 2568 ว่าคาดว่าจะมีการขยายย่อตัวเล็กน้อยเมื่อเทียบกับปีที่ผ่านมาอย่างไรก็ตามผู้ประกอบการยังต้องเผชิญกับความท้าทายสำคัญหลายอย่างซึ่งส่งผลต่อความมั่นใจของผู้บริโภคและการเติบโตของตลาดหนึ่งในความเปลี่ยนแปลงสำคัญคือการลดลงของ supply เพราะบริษัทต่างๆเปิดตัวโครงการใหม่ลดลงและที่ดินในทำเลที่ดีเริ่มหายากขึ้น พฤติกรรมของผู้บริโภคก็มีการเปลี่ยนแปลงโดยผู้คนเริ่มให้ความสนใจกับโครงการอสังหาริมทรัพย์ที่สอดคล้องกับเทรนด์สีเขียวและการพัฒนาเมืองอัจฉริยะที่ใช้เทคโนโลยีใหม่ๆเช่น AI และอินเทอร์เน็ตอย่างไรก็ตามยังมีความท้าทายที่ต้องติดตามเช่นอัตราดอกเบี้ยที่สูงความเข้มงวดในการปล่อยสินเชื่อของธนาคารและความเชื่อมั่นของผู้บริโภคถึงอย่างนั้นตลาดยังมีโอกาสเติบโตจากการลงทุนของต่างชาติรวมถึงการขยายตัวของเมืองรองในทำเลใหม่ที่น่าสนใจ ซึ่งเป็นปัจจัยสำคัญที่ช่วยขับเคลื่อนตลาดอสังหาริมทรัพย์ให้เดินหน้าต่อไปได้ สำหรับภาพรวมของบริษัทในปี 2568 ศุภาลัยก้าวสู่การเป็นบริษัทข้ามชาติอย่างเต็มตัวหลังจากขยายการลงทุนในประเทศออสเตรเลียช่วงปลายปี 2567 นับว่าเป็นปีสำคัญที่บริษัทเติบโตและขยายศักยภาพในทุกด้านด้วยความแข็งแกร่งของส่วนของผู้ถือหุ้นที่สูงที่สุดในอุตสาหกรรมและอัตราส่วนหนี้สินต่อทุนที่ต่ำโดยศุภาลัยยังได้รับการจัดอันดับเครดิตองค์กรระดับ A จาก Tris Rating อย่างต่อเนื่องเป็นเวลา 11 ปี ซึ่งสะท้อนถึงสถานะทางการเงินที่แข็งแกร่ง ปัจจุบันบริษัทมีสินทรัพย์รวม 97,876 ล้านบาท และอัตราส่วนหนี้สินที่มีภาระดอกเบี้ยต่อส่วนของผู้ถือหุ้นอยู่ที่51% อีกทั้งส่วนของผู้ถือหุ้นรวมอยู่ที่ 1,929 ล้านบาททำให้อัตราส่วนหนี้สินต่อทุนอยู่เพียง 0.85 เท่านอกจากนี้บริษัทยังสามารถสร้างกำไรสุทธิได้ 4,201 ล้านบาทในช่วง 9 เดือนแรกของปี 2567 ซึ่งถือว่าสูงที่สุดเมื่อเทียบกับบริษัทพัฒนาอสังหาริมทรัพย์รายใหญ่ในอุตสาหกรรม ในปี 2568 ศุภาลัยมีแผนเปิดตัวโครงการใหม่ทั้งหมด 36 โครงการรวมมูลค่าทั้งสิ้น 46,000 ล้านบาท แบ่งเป็นโครงการแนวราบ 28 โครงการและโครงการคอนโดมิเนียมอีก 8 โครงการโดยบริษัทตั้งเป้ายอดขายที่ 32,000 ล้านบาท และรายได้ที่ 30,000 ล้านบาท ซึ่งแสดงให้เห็นถึงแผนการเติบโตที่ชัดเจนและความพร้อมในการรับมือกับการเปลี่ยนแปลงทางเศรษฐกิจ เพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับเนื้อหาของเราในวันนี้กันบ้างคะพิมพ์มาพูดคุยกับเราได้เลยค่ะทางช่อง Crypto Stock Thailand อยากเข้าไปอ่านความคิดเห็นของเพื่อนๆค่ะและในวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในวิดีโอหน้าสวัสดีค่ะ